รอบที่แล้วเราได้ไปทำการหาปีกแล้วก็เกือบตาย และในรอบนี้เราจะมาทำการสร้างบ้านซึ่งเป็นบ้านขนาดใหญ่พอสมควร มาดูกันว่าผมต้องเตรียมอะไรบ้าง หลักๆเลย ก็มีฟาร์ม skeleton ฟาร์ม Enderman ฟาร์ม creeper บล็อกที่ใช้ในการสร้าง แล้วก็กระจกสีจำนวนมาก ซึ่งมันมีหลายอย่างที่ต้องทำเดี๋ยวเรามาเริ่มจากอย่างแรกก่อน ฟาร์ม skeleton ผมไม่จำเป็นต้องไปหาที่ไหนไกล เพราะใต้บ้านผมก็มีกรง spawner อยู่ ส่วนรูปแบบฟาร์มที่ใช้ในการสร้าง ผมก็ไม่มีรูปแบบที่ตายตัว เพราะสิ่งที่ผมทำอยู่ก็คือการด้นสดของผมเอง เพราะผมขี้เกียจไปนั่งดู YouTube กูเสร็จเรียบร้อยสำหรับฟาร์มกระดูกของผมยังเหลือปูดินทำพื้นที่สำหรับไว้สร้างบ้าน แต่ก็ยังมีอีกอย่างหนึ่งที่ต้องการไม่แพ้กัน คือโต๊ะ enchant ผมจะเอาไปสร้างไว้ตรงฟาร์ม Enderman มันจะโคตรสะดวกและสบายที่สุด และโต๊ะ enchant มันก็ต้องใช้หนังวัว เพราะฉะนั้นผมก็ โอเค เรามาถมดินกันดีกว่า ไม่ต้องสงสัยเลยว่าของในนี้คืออะไร ของในนี้ก็คืออุปกรณ์ที่ผมจะเอาไปสร้างฟาร์ม Enderman โอเคลุยกันเลยเริ่มจากการบินไป stronghold เนี่ยแหละ แต่ท่านผู้ชมยังไม่รู้อะไร ปีกของผมเนี่ยยังไม่ได้มี Enchant Mending กับ Unbreaking เลย ซึ่งผมต้องใช้อย่างทนุถนอมและดูมันดีๆ ก่อนที่มันจะพังระหว่างที่ผมบิน นั่นแหละ คือผมต้อง save ตัวเองมากๆ เดี๋ยวเราต่อตัวลงไป วาย ศูนย์ เพราะเราจะไปเริ่มสร้างตั้งแต่ วาย ศูนย์ กัน ต่อห่างจากเกาะมา หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ บล็อก ตามสไตล์ของฟาร์ม Enderman ทั่วไป สร้างฐานเอาไว้ยืนตี ได้รับ อี เอ็กซ์ พี จาก Enderman ต่อเสาขึ้นไป สี่สิบสาม บล็อก เพื่อ Enderman จะได้ตกมาและเลือดเหลือหนึ่ง ปูพื้นข้างบนให้เต็ม ต่อห่างมาจากตรงกลาง สิบสี่ บล็อก แวะฟาร์ม Ender Pearl จะได้เอาไว้เสก Endermite แล้วก็ต้องการ name tag อีก แต่ประเด็นดูในกล่องผมสิ ผมลืมเอามา สุดยอดไปเลยได้เวลาสร้างของจริง อุปกรณ์พร้อมแล้วตอนนี้ โอเค ได้แล้วที นี่แหละ เสร็จของจริงแล้ว ในส่วนของข้างบน เว็บมาตกแต่งข้างล่างอีกนิดนึง ก็เป็นอันเสร็จ แล้วก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย งั้นผมขอฟาร์มเวลแล้วไป enchant ของก่อนแป๊บนึง ขากลับบ้านก็แวะขุดทางที่ต่อมาด้วย แวะขุดทางขึ้นทางลงใหม่ให้มันดี ถึงผมจะมีปีกบินได้ก็เหอะ แต่ทำไว้ก่อนดีกว่า กลับบ้านมาผมก็รีบบินมาหมู่บ้านก่อนเลย เพราะผมมีภารกิจที่ต้องทำ ซึ่งภารกิจอันนั้นก็คือหาสมุด enchant มาตีปีกผมสักที ปีกผมจะพังอยู่แล้วเนี่ย ได้เวลาขยายชาวบ้านแบบใหม่ รอบนี้ผมเอาเตียงมาวางเอาไว้ข้างนอกเลยแล้วกัน เพราะผมขี้เกียจขุดพื้นที่ ตีรั้วให้ชาวบ้าน กันการกระโดดหนี ปล่อยชาวบ้านจากจุดเก่าไปจุดใหม่ แล้วก็แวะตัดขนแกะเอามาไว้ทำเตียง ไม้ที่ใช้ในการสร้างหมดก็แวะขุดเอาจากบ้านแทนแล้วกัน แวะเอาเตียงมาวางเพิ่มให้ แล้วก็ให้อาหารชาวบ้าน ว่างๆก็มาแวะเคลียร์บ้านต่อ และในที่สุดวันที่เรารอคอยก็มาถึง Mending ออกสักที หลังจากผ่านมาตั้งหลายวัน ไม่รอช้าเลย ก็เอา emerald มาแลกไว้ก่อน ก่อนที่มันจะรีหายหนีผมไป แล้วถ้าถามว่าผมเอา emerald มาจากไหนเยอะแยะ นี่เลยคำตอบ กิ่งไม้ไง ผมเอากิ่งไม้ไปแลกเป็น emerald <laughs> เพราะไม้ผมเยอะเหลือเกิน ก็เลยก็ใช้ไม้ให้เป็นประโยชน์ ตอนนี้ผมได้สมุด Mending มาเยอะเลย แต่จะแลกเก็บเอาไว้ก่อน เพราะยังไงก็ต้องได้ใช้อีกหลายอุปกรณ์แน่นอน แต่ก่อนอื่น ผมมีอะไรจะให้ท่านผู้ชมดู ท่านผู้ชมดูนี่ดีๆนะ ว่าผมว่ายน้ำเร็วขนาดไหน ใช่ครับ ท่านผู้ชมเห็นไม่ผิดแน่นอน ว่าผมว่ายน้ำโคตรไวเลย ผมยังยืนงงกับตัวเองอยู่เลยทำไมผมว่ายไวอะไรขนาดนี้ แต่ผมมาเคลียร์ตรงนี้หน่อยดีกว่า ตอนแรกตรงเนี้ยที่เป็นหินหยาบเนี่ย ผมจะทำเป็นไอ้นี่สักหน่อย อะไรวะเขาเรียกว่าร้านค้าเออ ร้านค้าแบบลดราคา แต่ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะวางให้มันเป็นหน้าผาของภูเขาเหมือนเดิมแล้วกัน โอเค แล้วตอนนี้ผมก็มีอีกอย่างหนึ่งที่ต้องทำ อย่างที่ผมบอกไปต้นคลิปว่าผมจะไปทำฟาร์ม creeper ด้วย ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ผมต้องไปทำฟาร์ม creeper แล้ว แต่ว่าแมวที่ผมมีอยู่ มันไม่พอกับที่ผมต้องการ ผมก็เลยต้อง ระหว่างรอแมวหิวอีกรอบ ผมก็มาเลาะบ้าน เอ่อ เอ่อ ป้อม ใช่ ป้อม เดี๋ยวผมมาขุดถ้ำรอแมวดีกว่า แล้วจะได้หาบล็อกไปสร้างฟาร์มในตัว วู้ ขุดลงมาเจอถ้ำเฉยเลย ไหนขอสำรวจหน่อย มีอะไรไหมย่า มีเพชรตรงนี้ด้วย เฟี้ยวเลย โอ้ โอ้ ซอมบี้ถือดาบ ตีแรงจัด โอ้ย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  ตีแรงจริง ซอมบี้เด็กเดียวนะประเด็นอะ นี่ไง What is that? ตอนนี้ของก็เริ่มพร้อมแล้ว หลังจากรอมาตั้งนานกว่าจะได้สร้าง ขั้นแรกต่อเสาขึ้นมาก่อน ปูแพลตฟอร์มเอาไว้ยืน แล้วก็เริ่มสร้างจุดที่เอาไว้ spawn creeper ยังเหลือลากแมวเข้าไปข้างในก็เป็นอันเสร็จแล้ว และวิธีการลากผมก็จะใช้เรือกับเชือกผสมกัน ก็ได้มาเป็นแบบนี้เลย แล้วก็เอาแมวเข้าประจำที่ฟาร์มของผมมีสามชั้นแปลว่าผมต้องลากแมวอย่างนี้หกตัว โอเค เสร็จไปที่เรียบร้อย ฟาร์มแบบสมบูรณ์ แต่ผมยังอยากตกแต่งหลังคาอีกงั้นก็จัดไปเลยละกัน เสร็จเป็นที่เรียบร้อย เป็นไง เร็วไหม เร็วอยู่แล้ว <laughs> ก็ตัดเอา แล้วต่อขึ้นไปทำจุด เอ เอฟ เค ดีกว่า ฟาร์มนี้ผมต้องขึ้นไป เอ เอฟ เค ข้างบนฟ้า ไป เลย เสร็จไปที่เรียบร้อย เหลือแค่ไป เอ เอฟ เค ก็จะได้ gunpowder เยอะขนาดไหน
Yeah, boy.
โอเค ตอนนี้เราได้ทุกอย่างที่จะทำให้เราสร้างบ้านสบายแล้ว ถ้าท่านผู้ชมยังจำได้ ตอนต้นคลิปผมยังใช้อุปกรณ์เหล็กอยู่เลย ซึ่งตอนนี้ผมใช้อุปกรณ์เพชรไปที่เรียบร้อย แล้วอุปกรณ์เพชรของผมเนี่ย enchant ตันแล้ว แต่ก็ยังมีอีกหนึ่งสิ่งที่ผมต้องการอยู่เหมือนกัน นั่นก็คือ เพราะฉะนั้นเราไปหากันดีกว่า ในระหว่างทางขอแวะขุดกระดูกกับ soul sand หน่อยแล้วกัน เดี๋ยวเรามาทำเนื้อเรื่องหลักที่เรามาที่นี่กันดีกว่า น่าจะนานแน่เลยคราวนี้
Hello there.
ท่านผู้ชมดูนี่ ผมฆ่า Wither สองตัว แล้วผมก็ได้หัวมาสองอัน แล้วไม่ใช่รอบเดียว มีตั้งสองรอบที่ผมได้แบบนี้ โอเค กลับบ้านดีกว่า เอาแค่เก้าอันก็พอละ แล้วก็เอา Nether wart มาปลูกด้วย ผมอุตส่าห์ไปขุดมา และอีกอย่าง ตอนแรกที่ผมบอกว่าผมต้องการกระจกเยอะ แต่บ้านผมเนี่ยไม่มีทะเลทรายเลย ผมจึงต้องสร้างประตูนรกเพื่อ warp ไปจุดอื่นแทน และนั่นก็เป็นสาเหตุที่ผมต้องลงถ้ำมาอีกรอบ เรื่อง obsidian เสร็จแล้ว ยังเหลือเรื่องหินที่เอาไปใช้ในการสร้าง ถ้าจะให้ผมลงไปขุดหินปกติมันก็ช้า เพราะฉะนั้นผมเลยก็จะไป ไปฆ่า Wither ยังไงล่ะ ได้มาตั้งเก้าหัว ก็คือสามตัว ผมจะได้ใช้ beacon ในการช่วยขุด จะได้ประหยัดเวลาไง ในร้อยวันผม spawn Wither แล้วมันบินออกไปข้างนอก แต่รอบนี้ผมเป็นคนทำเอง ไม่บินออกไปข้างนอกแน่นอน คอยดู เป็นยังไงล่ะ ติดแงก แล้วก็โคตรสบายผมในการฆ่าเลย ไป ยาวๆ สามตัว ผมสามารถฆ่า Wither สามตัวใน part เดียว ตอนนี้ได้มาก็ยังเอาไปใช้ทำอะไรไม่ได้ เพราะอุปกรณ์ craft ไม่พร้อม สิ่งที่ขาดหลักๆคือทราย อย่างว่าผมต้องใช้กระจกจำนวนมาก เพราะฉะนั้นเรา warp ไปกันดีกว่า โอเคมาถึงแล้ว เป็นไง ไวจัด แล้วก็ได้เวลาขุดทราย ทรายที่ผมต้องการก็ต้องการประมาณหนึ่ง shulker box นะ หรือหนึ่งหีบนั่นแหละ ซึ่งใช้เวลาไม่นานหรอกเพราะที่ขุดผมดี แล้วก็เอาทรายที่ได้มามาเผาเป็นกระจก และในส่วนที่เป็นหน้าบ้านเดี๋ยวผมจะทำเป็นภูเขากบลงมาเลยดีกว่า โว้ผมว่าดูธรรมชาติอยู่นะ เรามา craft beacon กันดีกว่า ตอนนี้เรามีกระจกเป็นที่เรียบร้อย นั่นแหละ ตอนแรกที่ผม craft ไม่ได้ก็คือผมขาดกระจก พอเรามี beacon แล้ว มันก็ถึงเวลาคราวที่ผมต้องไปขุดหินแล้ว และกิจเตรียมของผมจะได้เสร็จสักที เอามาเลยขุดไวขั้นสอง ไม่รู้จะขุด deepslate เร็วแค่ไหน ถึงมันขุดคลิกเดียวไม่ได้ ยังไงผมก็ต้องวาง beacon ไว้ตรงนี้อยู่ดี เพราะงั้นก็วางๆไปเถอะ และนี่คือสภาพความเร็วที่ขุดได้ อืม ก็ดีก็ดี ดีอยู่ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยสำหรับบล็อก deepslate ค่อนข้างขุดนานเลย ดูจากความเร็วที่ได้ดิช้าจัด แล้วก็ยังเหลือบล็อก stone ปกติที่ต้องใช้อีก แต่นี้ขุดไม่นานหรอกที่ขุดเร็วแรงทะลุนรกมาก และอย่างต่อไปก็คือการทำกระจกสี โดยสีที่ผมจะใช้ก็คือสีเขียวอ่อนกับสีเขียวเข้ม แล้วก็ต้องใช้จำนวนที่เยอะมาก อีกอย่างที่ต้องใช้เหมือนกันก็คือไม้นรก ซึ่งผมจำได้ว่าผมก็มีอยู่ ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปตัดมาเพิ่มก็ได้ ตอนนี้ของพร้อมสำหรับการสร้างแล้ว เราไปลุยกันเลยดีกว่า กว่าจะได้สร้างบ้าน ขั้นแรกเดี๋ยวผมก็ย้ายของออกมาไว้ข้างนอกก่อนแล้วกัน จะได้หยิบง่ายๆ หลังจากนั้นก็ timelapse เอาแล้วกัน
I just like the sound of it. I just like the sound of it.